เคนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะใช้ KG 200 นะครับ เป็น COFC นะครับ ผมก็เสียบตัวที่2นะครับ ตัวบนเนี่ยเป็นของเสียงนะครับ ซึ่งอยู่ข้างบน นะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ตัวที่ 1 ตัวที่2นะครับ ตัวที่ 2 ก็ต่อสายแบบนี้ นะครับ ต่อสายตรงนะ 2 2 3 3 5 5 นะครับ นี่คือตัวที่2นะครับสาย 10 เมตรเหมือนกันนะครับ เสียงมันดับไปละ โอเคเดี๋ยวผมปอกให้มันเปิดขึ้นมาใหม่ นะครับ โอเค อันนี้คือตัวนี้ ค่าวิ่งแล้วนะครับ โอเค อันนี้ตัว COFC เนี่ยก็จะต่อแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมก็จะพ่นไฟแช็กเข้าไปด้านหลัง นะครับ ฟืด นะครับดูค่านะครับ ค่าก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับ สายที่ต่อนะครับก็จะต่อจากด้านหลังเส้นนี้นะครับ ลงไปที่พื้นนะครับมาโผล่ที่เส้นตรงนี้ขึ้นจะมาโผล่ตรงนี้พอดีนะครับ โดยใช้สายแบบนี้ นะครับ ก็ไม่ต้องซื้อกล่อง นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปที่ 3 อันนี้เป็นคลิปที่2นะครับ ก็อันนี้ก็แมคโครได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็น KG 200 นะครับพอร์ตอยู่ที่ 32 นะครับ อยู่ที่ 32 เหมือนกัน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวดูคลิปที่ 3 นะครับสำหรับเครื่องวัดควันดำนะครับ